กลับเข้าสู่ล่าความจริงค่ะ ประเด็นที่เราติดตามกันนะคะ แล้วก็เจาะลึกกันค่ะเดี๋ยวเราอยู่ในเรื่องของประเด็นที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่
ค่ะ
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถตู้ชนประสานงากันกับรถกระบะ เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง ยี่สิบห้า ราย ซึ่งวันนี้เองนะคะทางด้านของนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนั้น ก็มีญาติมาทยอยรับศพกันตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งก็คาดว่าจะรับศพครบกันตั้งแต่ เมื่อวานจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เองค่ะก็เป็นข่าวที่สังคมกำลังให้ความสนใจมากที่สุดนะคะ ถึงเหตุการณ์นี้ที่มีรถตู้โดยสารสายจันทบุรีกรุงเทพพุ่งข้ามเลนค่ะ ไปชนประสานงากันกับรถกระบะที่บรรทุกคนมาเต็มคันทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง ยี่สิบห้า คน ก็กลายเป็นอุบัติเหตุรับเทศกาลปีใหม่ที่ก่อความสูญเสียแล้วก็เสียใจมากเลยนะคะ รถตู้โดยสารกลายเป็นจำเลยของเหตุการณ์นี้ค่ะโดยมีการตั้งคำถามถึงความเหมาะสมที่จะอนุญาตให้รถตู้นั้นเป็นพาหนะในการบริการขนส่งผู้โดยสารข้ามจังหวัดต่อไปได้หรือไม่ เรามาดูตัวเลขสถิติกันนะคะ
ค่ะไปดูสถิติอุบัติเหตุรถตู้รวมไปถึงรถโดยสารขนาดใหญ่นะคะเพราะว่าถ้าไปดูในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือระหว่าง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวเลขจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานออกมานะคะว่ามีอุบัติเหตุที่เกิดจากรถตู้โดยสารทุกประเภทรวมกันสูงถึง หนึ่งพันหกสิบสาม ครั้ง ซึ่งตัวเลขนี้ต้องบอกนะคะว่ามากกว่ารถโดยสารขนาดใหญ่ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งค่ะ ส่วนถ้าไปดูข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมจากรถตู้โดยสารทุกประเภท เราจะไปเจาะกันเฉพาะรถตู้โดยสารที่ให้บริการข้ามจังหวัดกันบ้างนะคะ ปรากฏว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อุบัติเหตุเกิดขึ้น ยี่สิบหก ครั้ง ถ้าไปเจาะลึกเฉลี่ยรายเดือน แปลว่าเฉลี่ยมากกว่าเดือนละสองครั้ง แล้วก็ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า ราย บาดเจ็บอีกมากกว่า สองร้อย คน ส่วนคำถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้น อะไรเป็นสาเหตุหลักของอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะนะคะ ปรากฏว่าจากข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก พบว่าเรื่องของการขับรถเร็วเนี่ยแหละค่ะ สาเหตุต้นๆเลยนะคะ ขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด เป็นมูลเหตุสูงที่สุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุค่ะเพราะว่าคนขับรถโดยสารสาธารณะปกติแล้วคุณชนิชา คือเขาจะถูกตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวด
ค่ะ
ทำให้สาเหตุจากเมาแล้วขับนี่ถือว่ามีไม่เยอะ แต่ว่าสาเหตุหลักๆนี่มาจากเรื่องของการขับรถเร็วขับซิ่งเนี่ยแหละค่ะ สอดคล้องกันเลยนะคะ กับเรื่องของรถตู้ชนรถกระบะที่อำเภอบ้านบึงชลบุรี เพราะว่าตามรายงานนี่เจ้าที่กู้ภัยรายงานว่า รถตู้คันเกิดเหตุน่าจะขับมาด้วยความเร็วสูง อาจจะสักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าถึงขั้นดิ่งลงไปในเกาะกลางนะคะ ซึ่งเกาะกลางนี่มีความลึกพอสมควรก่อนจะเด้งขึ้นมาชนประสานงานกันอีกเลนหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะส่วนสาเหตุรองลงมานะคะหลังจากที่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั่นก็คือหลับในนั่นเองค่ะคุณสุภวรรณคุณผู้ชมและพฤติกรรมการขับรถตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดทั้งหมดนี้ค่ะคือตัวเลขสถิติที่สะท้อนให้เห็นถึงมหันตภัยของรถตู้สาธารณะซึ่งวันนี้นะคะทุกฝ่ายก็เห็นพ้องตรงกันแล้วว่าไม่สมควรใช้เป็นพาหนะในการบริการขนส่งข้ามจังหวัดหรือระยะทางไกลๆอีกต่อไปซึ่งทางเลือกหรือทางรอดของรถตู้โดยสารไทยจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามรายงานพิเศษจากคุณเนื้อแพรพงสุวรรณค่ะ
โศกนาฏกรรม ยี่สิบห้า ศพ จากเหตุการณ์รถตู้โดยสารพุ่งข้ามเลนประสานงารถปิกอัพที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ทำให้โชเฟอร์รถตู้กลายเป็นจำเลยของสังคม ทีมล่าความจริงลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพวกเขา และได้รับคำตอบว่าสาเหตุหลักของอุบัติเหตุมาจากช่วงเทศกาลที่มีวันหยุดยาว และมีผู้โดยสารรอใช้บริการจำนวนมาก ทำให้ต้องวิ่งรถวันละหลายรอบ ตามคำสั่งของผู้ประกอบการ ส่งผลให้พักผ่อนน้อย ส่วนสภาพรถไม่ได้เป็นสาเหตุหลักของอุบัติเหตุ เนื่องจากถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดเวลา
ระยะไกลมันก็มีช่วงเทศกาลอันตราย
ที่ลุงได้เคยได้ฟังมานี่วิ่งวันละกี่รอบ
ก็อย่างน้อยก็สามรอบอะ วิ่งกันนะสามรอบไม่ได้พักเลยมันก็อย่างว่าคนมันอันตรายจริงๆมันอยู่ที่คนอ่ะคนที่คนขับเนาะคนขับมัน คือง่วง <laughs> เขาง่วงอ่ะเนาะไม่ได้พักอ่ะไม่ได้พักผ่อนอย่างเงี้ยมันก็ลำบากอ่ะมันอยู่ที่คนบังคับอ่ะมันไม่ใช่อยู่ที่ ไม่อยู่ที่เครื่องอ่ะเครื่องรถไม่เกี่ยวอ่ะ <laughs> มันเกี่ยวอยู่ที่คนอย่างเดียว
คือความรับผิดชอบครับของคนขับแต่ละคนต้องมีความรับผิดชอบ ต่อผู้โดยสาร แล้วก็ ต่อหน้าที่ของตัวเองครับ
เมื่อความต้องการใช้บริการมีอัตราที่สูงมาก การแก้ปัญหาเชิงนโยบายจึงน่าทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมได้มากกว่า นายนิกร จำนง สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ซึ่งทำงานด้านลดอุบัติภัยทางถนน บอกแบบฟันธงว่า รถตู้ไม่เหมาะสำหรับขนคนข้ามจังหวัด เพราะการให้รถตู้วิ่งในระยะทางยาวกว่า สองร้อย กิโลเมตร ถือว่าเกินสมรรถนะของทั้งรถและคนขับ เนื่องจากเมื่อระยะทางไกล ทำให้อากาศหายใจในรถน้อยลง คนที่อยู่ในรถจะง่วงนอน เพราะออกซิเจนไม่เพียงพอ ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ข้อเสนอที่อยากให้รัฐบาลพิจารณา คือให้ยกเลิกรถตู้โดยสาร แล้วเปลี่ยนไปใช้รถมินิบัส หรือรถบัสขนาดเล็กแทน โดยรัฐต้องเข้าไปช่วยดูแลเรื่องพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่ต้องการความรวดเร็วในการเดินทางด้วย
กรมขนส่งทางบกมีการศึกษาแล้วก็จะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนก็ต้องมองสองสถานคือผู้ประกอบการเดิมเนี่ยจะทำอย่างไร ก็ต้องให้เขาเปลี่ยนก็ต้องให้ทุนเขาไปเพื่อมีการเปลี่ยนรถรถที่ใช้อยู่เนี่ยแล้วก็อีกอย่างก็คือว่า ผู้โดยสารจะทำยังไงเพราะผู้โดยสารก็ใช้อยู่ ทีนี้เราจะตัดทิ้งไปโดยให้ผู้โดยสารไปไปเผชิญตามชะตากรรมแล้วคุณจะมาทางไหนก็เรื่องของคุณไม่ได้ คือเราต้องแก้ปัญหาในเชิงระบบตรงนี้ดังนั้นเนี่ยข้อสรุปของกรมขนส่งทางบกขณะนี้ก็คือว่าเปลี่ยนเป็นรถรถคอมพิวเตอร์ก็คือรถเป็นรถเหมือนมินิบัสประมาณยี่สิบที่นั่ง
ระหว่างช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงต้องมีมาตรการจัดการเฉพาะหน้าด้วยการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารในรถไม่ว่าจะเป็นค้อนเหล็กสำหรับทุบกระจกถังดับเพลิงเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งประตูฉุกเฉินยกเลิกการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นอันตรายโดยเฉพาะก๊าซ แอล พี จี และติด จี พี เอส รถตู้ทุกคันเพื่อตรวจจับความเร็วและตรวจสอบพฤติกรรมการขับขี่ของโชเฟอร์ เพราะความเร็วเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในกลุ่มรถโดยสารสาธารณะคือสูงถึงร้อยละสี่สิบหก เรื่องความเร็วของรถเป็นปัจจัยเสี่ยงสูงอันดับต้นๆของการเกิดอุบัติเหตุและก่อความเสียหายแบบทวีคูณ
บังคับใช้กฎหมายจะว่าไปก็คือขอแค่จริงจังและต่อเนื่องก็พอ ครับผมจริงจังและต่อเนื่องหมายความว่าเราอาจจะไม่ต้องมีโครงการใหม่อาจจะไม่ต้องมีนโยบายใหม่ว่าจะจับจริงจับปรับจริงอะไรนะขอแค่ทำไปตามตัวบทกฎหมายว่าก็พอ สิ่งที่มันผิดก็คือผิดก็คือปรับนะครับให้คนมีทัศนคติที่ที่ได้รับรู้ว่าความผิดของเขาเนี่ย กำลังมีคนจ้องมองอยู่เราจะเราจะต้องรับภาระหรือจ่ายค่าความผิดของเราเท่านั้นก็พอ แต่ปรากฏว่าในบ้านเราเนี่ยปรากฏว่าผิดเราไม่โดนจับ หรือโดนจับไม่ต้องถูกปรับอะไรต่างๆนานาเนี่ยพฤติกรรมนั้นแล้วก็วัฒนธรรมนั้นปรากฏว่ากลายเป็นว่าคนที่ไปช่วยเหลือคนทำผิดเนี่ยกลายเป็นคนที่ ได้รับความยกย่องนะฮะ มีวัฒนธรรมหนึ่งที่ที่กลายเป็นเรื่องตลกก็คือว่า คนไทยเวลาขับรถแล้วถูกจับเนี่ย จะต้องพยายามโทรหาใครสักคนหนึ่ง เพื่อช่วยเคลียร์ให้แล้วก็มีคุณหมอเคยติดพูดติดตลกว่าตอนนั้นปรากฏว่าไปที่ไปที่อังกฤษ ขับรถที่อันลอนดอนแล้วโดนจับปรากฏว่าก็มาคุยกันว่าจะโทรหาใครดี ซึ่งเขาก็มาตลกตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆมันโทรหาใครไม่ได้นะครับผมในประเทศที่พัฒนาแล้ว
เลี้ยวไปดูสถานการณ์อุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้ปรากฏว่าช่วง หก วันอันตรายมียอดผู้เสียชีวิตสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบหก คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่นายนิกรจำนงในฐานะกรรมาธิการวิสามัญขับเคลื่อนการปฏิรูประบบความปลอดภัยทางถนนสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศบอกว่าน่าผิดหวังเพราะสาเหตุเป็นเพราะรัฐบาลไม่ได้ปฏิบัติตามแผนงานระยะสั้นที่ได้เสนอไปทำให้เกิดความสูญเสียมากมายตามมา
อาจจะเป็นเพราะว่าเกรงว่าจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะเป็นเห็นว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของการไว้ทุกข์ คงไม่มีงานรื่นเริงก็เลยไม่มีการกำหนดแผนหนึ่งก็คือไม่กำหนดแผน สองเนี่ยประเด็นที่นำเสนอไปทุกๆเรื่องเนี่ยให้มีการเคร่งครัดรัดกุมคือมันเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ไม่ได้มีการทำกันอย่างเอาจริงเอาจังขณะนี้ทั้งหมด แค่หกวันสี่ร้อยกว่าก็ไปแล้วทีนี้ครบเจ็ดวันเนี่ยไม่ห้าร้อยคือเราก็บอกว่าอย่าไปกำหนดเลยเราไม่อยากให้ตายสักคนแล้วเราก็ไม่ต้องกำหนดกันเพราะไม่กำหนดเนี่ยมันไม่มีเส้นขีดคืองานนี้ผู้รับผิดชอบจะรอดแต่ประชาชนจะตาย
แผนการลดความสูญเสียจากอุบัติภัยทางถนนไม่ได้มีแค่แผนระยะสั้น เจ็ด วันเท่านั้น แต่ยังมีแผนแม่บท ห้า ปี ที่สอดคล้องกับการศึกษาขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ด้วย และหากประเทศไทยยังไม่ยกเครื่องแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง ในอนาคตอันใกล้ เมืองไทยอาจกลายเป็นประเทศที่การสัญจรบนท้องถนนอันตรายมากที่สุดในโลก ระพีพัฒน์พิมพ์แก้วถ่ายภาพ เนื้อแพรพงสุวรรณทีมล่าความจริง พิกัดข่าว NOW ยี่สิบหก รายงาน
นี่แหละค่ะก็เป็นแนวคิดถึงในเรื่องของมาตรการในการแก้ไขปัญหารถตู้รวมถึงรถโดยสารทั่วประเทศเรานะคะก็ต้องมาดูกันนะคะว่าแนวคิดของทางสปทนั้นรวมถึงนักวิชาการจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงประกอบกับมาตรการของนายกรัฐมนตรีที่ขีดเส้นตายสามเดือนด้วยนะคะคุณสุภวรรณ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ